สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราทั้ง 3 ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมควายงาม ที่ชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่าโม ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ
ที่นี่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกร
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่าโมนะแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณเจ้าของฟาร์มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าของฟาร์มมีชื่ออะไรเหรอคะ
ครับผม ยศพลคุจันทานะครับโจนะครับจากชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมนะครับเป็นเจ้าของ ที่นี่แล้วก็เป็นเจ้าของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของชัยชนะทั้งหมดนะครับ จริงๆควายงามก็จะมีอัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์ของควายงามก็คือมีตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องคอขาวมีคาดขาวนะครับแล้วก็ถุงเท้าขาวประมาณนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับมันเป็นอัตลักษณ์ควายไทย เราจะปล่อยตอนเช้าปล่อยตั้งแต่ประมาณ6 โมงเขาคอกประมาณ9 โมงนะครับ9 โมงนี่ก็จะได้เริ่มนอนแล้วประมาณกินอาหารที่รางเสร็จประมาณ10 โมงนี่ก็จะได้พักผ่อนจนถึงเย็น เย็นประมาณบ่าย 3ถึง4 โมงนะครับก็จะมีการปล่อยไปนอนน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เล็มหญ้าจนถึง5 โมง6 โมงนี่ก็เข้าคอกแล้วครับ
อ๋อ
จริงๆแนวทางการอนุรักษ์เนาะการทำควายงามนี่ก็เป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลยจริงๆนะครับแต่ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเริ่มมากระเตื้องกันเมื่อปี64ที่ผ่านมานี่เองนะครับประมาณ63 64นะครับแต่ในจังหวัดอื่นๆนี้มีการพัฒนามานานแล้วเป็นการอนุรักษ์แต่ สมัยก่อนเขาจะเขียนว่า ประกวดควายงามและก็อนุรักษ์ควายงามนะครับ
งั้นต่อไปผมอยากให้คุณพ่อพาเดินดูได้ไหมครับว่าแบบควายงามที่เป็นลักษณะ ดวงตาอะไรเนี่ยครับว่าเป็นยังไงให้คุณพ่อพาเดินดู
ได้ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องควายงามนะครับแล้วก็เรื่องการอนุรักษ์ควาย
ครับ
สุดท้ายนี้นะคะ คุณพ่อมีช่องทางติดต่อยังไงบ้างเหรอคะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับFacebook ก็ชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมเนาะในเพจก็ชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมเหมือนกันที่นี่ก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็ เป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับในอนาคตก็จะเป็นฟาร์มมาตรฐานควายไทยน่าจะเป็น1 2 3นี่แหละครับในจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้กำลังยื่นขออยู่เนาะแล้วก็ เกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงควายหรืออยากจะดู ศึกษา ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำมานะครับก็ไม่ว่าจะ จากทางนักศึกษาเองหรือว่าจากทางเกษตรกรเองณวันนี้ก็มีเกษตรกรหลายๆท่านเข้ามา ศึกษาดูงานนะครับจากของโคราชเองนะครับของอบจ.จังหวัด และก็อีกหลายๆโรงเรียนนะครับก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่ออีก
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะ
ครั้งหนึ่งครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
คะขอบคุณค่ะ
ครับ